หนึ่ง ด้านอาหาร วัฒนธรรมด้านอาหารของภาคใต้ มีเอกลักษณ์อยู่ที่รสชาติจัดจ้าน เผ็ดร้อน เค็ม และเปรี้ยว โดยมีอาหารทะเลเป็นวัตถุดิบหลัก มีเครื่องเทศ สมุนไพร โดยเฉพาะพวกขมิ้นเป็นส่วนประกอบสำคัญ เพื่อลดความคาว และนิยมเสิร์ฟผักสดหลากหลายชนิด เรียกว่าผักเหนาะ คู่กับอาหาร เพื่อช่วยลดความเผ็ดและชูรสชาติ นอกจากนี้น้ำบูดูยังเป็นส่วนประกอบสำคัญในเมนูพื้นถิ่น เช่น ข้าวยำ และเป็นเครื่องจิ้มอีกด้วย ตัวอย่างรายการอาหาร ข้าวยำปักษ์ใต้ ผัดสะตอกะปิกุ้งสด คั่วกลิ้งซี่โครงหมู ใบเหลียงผัดไข่ ไข่ข้อก สอง ด้านการแต่งกาย วัฒนธรรมการแต่งกายภาคใต้ มีความหลากหลาย สะท้อนอิทธิพลจากหลายวัฒนธรรม โดยสามารถแบ่งตามกลุ่มเชื้อชาติหลัก ได้แก่ กลุ่มเชื้อสายจีน มลายู ที่ผสมผสานสองวัฒนธรรมเข้าด้วยกัน กลุ่มชาวไทยมุสลิม ที่แต่งกายคล้ายชาวมาเลเซีย และกลุ่มชาวไทยพุทธ ที่แต่งกายคล้ายชาวภาคกลาง สองจุดหนึ่ง ตัวอย่างการแต่งกายทั้งสามรูปแบบ หนึ่ง กลุ่มเชื้อสายจีนมลายู ผู้หญิง สวมเสื้อแขนยาว ปักฉลุลายรอบคอและเอว ผู้ชายแต่งกายแบบจีนดั้งเดิม สอง กลุ่มชาวไทยมุสลิม ผู้หญิง สวมผ้าคลุมศีรษะ ใส่เสื้อยาว แขนยาว ทำจากผ้ามัสลีน หรือลูกไม้แบบมาลายู ผู้ชาย สวมเสื้อคอตั้ง แขนยาว และสวมกางเกงขายาว กลุ่มชาวไทยพุทธ ผ้ายก เป็นผ้าที่มีชื่อเสียง เช่น ผ้ายกพุ่มเรียง และผ้าปาเต้ เป็นผ้าที่นิยมอย่างแพร่หลายในภาคใต้ตอนล่าง
สาม ถิ่นที่อยู่อาศัย มีลักษณะเด่นที่เรือนใต้ถุนสูง หลังคาสูงชันแข็งแรงเพื่อรับกับสภาพอากาศฝนตกชุก โดยสร้างจากวัตถุไม้ที่หาได้ในท้องถิ่นและมีโครงสร้างที่มั่นคง แบ่งออกเป็นสองประเภทตามความเชื่อและศาสนา คือเรือนไทยพุทธ มีการกั้นห้องเป็นสัดส่วน และเรือนไทยมุสลิม ที่มักมีพื้นที่ที่โปร่งโล่งมากกว่า สามจุดหนึ่ง ถิ่นที่อยู่อาศัย เรือนไม้พุทธ เรือนไม้ใต้ถุนสูง มีหลังคาทรงจั่วและปั้นหยาเพื่อลำเลียงน้ำฝน ภายใต้มีการกั้นห้องเป็นสัดส่วน เรือนไทยมุสลิม มีหลังคาทรงสูงลาดชันเพื่อระบายน้ำฝน โดยมีห้องนอนและห้องละหมาดที่กั้นเป็นสัดส่วน การก่อสร้างใช้ไม้หรือเสาปูนวางเป็นตอม่อ เพิ่มเติมการทำการเกษตร โดยพึ่งพิงพืชเศรษฐกิจหลักยางพาราและน้ำมันปาล์ม มีภูมิปัญญาในการเพาะปลูกข้าวแบบดั้งเดิม เช่น การทำนาเกวียนและการทำนาแล้ง สี่ ด้านภาษา สำเนียง การใช้คำสั้น ห้วน และห้าว มีสำเนียงที่เป็นเอกลักษณ์ นอกจากนั้นยังมีอิทธิพลจากภาษาอื่นๆ โดยเฉพาะภาษามลายูและภาษาจีนในการใช้ ภาษาในสังคมชาวใต้นิยมการใช้ภาษาที่ไม่ปรุงแต่งมากนักและมีความหลากหลายของสำเนียงในแต่ละพื้นที่ เช่น สำเนียงสงขลาจะค่อย ๆ เบา และไม่ห้วนเท่าถิ่นอื่น
สี่จุดหนึ่ง ตัวอย่างภาษาใต้ในแต่ละจังหวัด คำทั่วไป พูด สำเนียงสงขลา แรง สำเนียงสุราษฎร์ แรง สำเนียงนคร แรง อร่อย หรอย หรอยจังหู้ หรอยอิตาย เยอะ มาก ลุย จังหู้ จังเสีย กองเอ กลับบ้าน หลบบ้าน หลบเลิน โลบบ้าน ไม่รู้ หมายไร หมายไร เปล่าเปล่า
สี่จุดสอง ภาษาใต้ในรูปแบบประโยค หวัดดีละมาย สวัสดี วันนี้เป็นยังไงบ้าง แหลนุกนุก ดูก่อนรอแป๊บ ไปตลาดแหม ไปตลาดกันไหม ทำไรบันนี้เรา ทำไมทำแบบนี้ ไปไหนไม่ชวน ไปไหนไม่ชวน สรุปเรื่องวัฒนธรรมภาคใต้ การแต่งกาย อาหารที่อยู่ ภาษาและสำเนียง วัฒนธรรมภาคใต้เป็นผลผสมของภูมิประเทศริมทะเล ประเพณีชาวพื้นเมือง และอิทธิพลของศาสนาต่างๆ จนเกิดเอกลักษณ์ทั้งในด้านการแต่งกาย อาหารที่อยู่อาศัย และภาษา ซึ่งล้วนเป็นภาพสะท้อนชีวิตวิถีชีวิตความเป็นคนใต้โดยแท้จริง